งอนจ๊ะ เอ้ยแม่ก็จัดการของขวัญยังไงดี ตักข้าวครับบ๊อบเอ้ย ไม่มีใครถือกล้องให้แม่แม่ก็ต้องถือกล้องคนเดียวไอ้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 เอาปันจุกไอ้ไม่ทองขวัญปัน โอ้ยเหมือนกระหมูกบัวป่ะ เป็นของขวัญเองวันนี้ไม่ใช่ปันฉุกเป็นของขวัญเอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยของขวัญของขวัญอย่าแตะของขวัญของขวัญอ๋อแม่ถือกล้องคนเดียวนะแม่ไม่มีใครถือกล้องให้แม่เลย ของขวัญ บอยปากดำกิ๊ตีเลยนะแม่จ๋าดูสิ บายดำกิ๊ตีเลยของขวัญนะ ไม้ปากดำกิ๊ตีเลยของขวัญนะ ไม้ของขวัญนะปากดำกิ๊ตีดูปันฉุกมันมองเอ้ยออมทองมันมองได้แล้ว ไม่ อึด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  ลูกสาวแม่เอง มาดูใกล้ๆที่กระบัวดำๆเนี่ย โอ้ยคัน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 โอ้ยคันคันคันเกาให้หน่อยแม่เกาให้หน่อยแม่เกาให้หน่อยมันติกัดแล้วเนี่ยติกัดแล้วเนี่ย ติกัดแล้วเนี่ย ติกัดเป็นของขวัญแล้วเนี่ยเกาให้หน่อยแม่เกาให้หน่อยเกาให้หน่อยเกาให้หน่อยโอ้เพลิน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 โอ้เพลิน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 โอ้ยเกาให้หน่อยแม่ติมันกัดของขวัญดูเนี่ยติกัดแล้ว ติกัดของขวัญแล้ว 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 ของขวัญโดนติกัดเลยลูกอะติมันกัดหนูอะคะติมันกัดคันมากๆเลยอะค่ะลูก โอ้ติกัดอยู่ติกัดอยู่ เอาติออกให้หน่อยนะแม่ ติมันกัดของขวัญอยู่เนี่ย มันกัดมันคันมากเลย ติกัดมันคันมากเลยนะแม่แม่ดูที่มีกี่ตัว มีติจริงหรือเปล่าแม่ดูหน่อยแม่ดูหน่อยโอ้ยเพลิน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 โอ้ยเพลิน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  โอ้ยเพลิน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  มาลูกสาวแม่เอง แม่ติมันกัดดูเลยแม่มันคันมากเลยนะ บอยมันคันมากเลยติกัดเนี่ย ดูที่มันคันกัดหนูป่ะ คันมากเลยนะแม่ จิมันกัดเขาต้องเลียงหนูเนี่ยจิกัดเขาต้องเลียงแล้ว เด็กมันกัดเขาต้องเลียงหนูแล้วจิกัดเขาต้องเลียงแล้ว โอ้จิกัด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  จิกัดจิกัดจิกัดเพลินนะคะลูกเพลินนะคะ มันเกามันก็เพลินนะแม่จิมันกัดหนูดูเนี่ย จิมันกัดคอมันทันมากเลยนะฮะ มาจิมันกัดคอหนูมันทันมากเลยแม่ออกให้หน่อย แม่เอาติออกให้หน่อยนะ ติเอาออกให้หน่อยนะมันคันนะแม่นะ แม่ดูที่มันมีจริงหรือเปล่า จิจิมันมีจริงหรือเปล่า ไปเล่นกับเพื่อนไป ไปเล่นกับน้องนะมีอีกไหมจิจิมีอีกไหมแม่ดูที่ จิจิกัดจิจิกัดจิจิกัด จิจิกัดจิจิกัดจิจิกัดแม่ไม่เห็นสักตัวเลย ไหนแม่ไม่เห็นสักตัวเลย มันหลอกให้แม่เกาไปอย่างนั้นแหละมันไม่เห็นมีสักตัวเลยจิจิ ไหนคันตรงไหนคันตรงไหนคันตรงไหน คันตรงไหนคันตรงไหนคันตรงไหน คันตรงไหนหลังหูมีไหม มันกัดหูหนูไหม มันกัดหูหูไหม มันคันตรงไหนมันคันตรงไหน มันคันตรงไหน ไอ้จิ้งจอก ไปได้แล้วไป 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 ออกกำลังเทิมเลย กำลังทุยเทิมเลยเนี่ยไปวิ่งไป ไปวิ่งเล่นนะ พอยังเนี่ยพอยัง พอยังยัง พอยัง อะไร อะไรหนูดูอะไรคะ ถุงมือให้ อย่าไปเลีย บีบปากมัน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 ไปวิ่งไป พอแล้วแม่ไม่หาแล้วไป ไปเร็วๆ บายเอาปากใดมากเอาปากใดมาก